สวัสดีค่ะ เพื่อนเนาะ ไม่ได้เจอกันนานมาก ไม่ได้เจอกันอยู่ประมาณ 4 ปี เออ นานไหมคะ 4 ปี ทีเนี้ย นางก็มาเจอกันใน ว่ามาเจอกันอีกทีก็ในเฟซบุ๊ก แล้วทีนี้นางก็เลยเล่าให้ฟังว่า อันนี้เรารู้ประวัตินางว่า นางอะเป็นแม่ม่าย เป็นแม่ม่าย แล้วคือมาได้แฟนฝรั่งตอนนั้นอะ เป็นแบบ โอ๊ย ก็ยังถามกันเลย โอ๊ย แฟน อัน สามีเจ้าเป็นคนไสกว่าผัวเจ้านั่นแหม ก็ยังได้ถามกันอยู่ ผัวนางอะ ก็เป็นคนแถบประเทศทางสแกนดิเนเวียค่ะ สแกนดิเนเวีย แล้วทีเนี้ย ก็เขาก็อยู่ด้วยกันกับนาง อยู่ด้วยกันมาหลายปีนะ ก็เลยถามอยู่ว่า เป็นจั่งใด แฟนเจ้าอะ เป็นจั่งใดซุมื้อนี้ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่เจ้า อีพ่อใหญ่ เพราะว่าแฟนนางนี่จะเกิดก่อนนาง จะเกิดก่อนนางเกือบ เกิดก่อนนาง 23 ปีได้ ก็เลยถามว่าเป็นจั่งใดแฟนเจ้าซุมื้อนี้ พ่อใหญ่เป็นจั่งใด อุ้ย อัน ข้อยสงสัยอีพ่อใหญ่เพิ่นมีผู้ใหม่ว่าซั่น ก็เลยว่า เอ้า มีผู้ใหม่จั่งใดเดี๋ยวนี้ เว้าไปทั่วแท้บัด ลาวปากับเจ้าติ การมันบ่ได้ปาเด้ ทะเบียนข้อยก็ยังคาอยู่เด้ ทีนี้ก็เลยว่า โอ๊ย อัน ห่วย มันเป็นจั่งใด เว้าให้ฟังดู นางก็เลยว่า จริงๆ อะ สามีนางอะก็รักกันกับนางดีนะ รักกันกับนางดี แต่ทีเนี้ยสามีอะ พอเขาเกษียณเนาะ เขาเกษียณ คือเขาเป็นเจ้าของบริษัท แล้วทีนี้เขาวางมือไง ให้ลูกเขาทำแทน ให้ลูกเขาทำ ตอนแรกที่ยังคบกับนางก็คือยังทำอยู่ ก็ไปๆ มาๆ หานางปีหนึ่งสองสามครั้งนะคะ อุ้ย ให้เงินก็ให้เงินนางใช้ ก็คือซื้อบ้านให้ ซื้อบ้านให้ ซื้อรถให้ บ้านอะ บ้านตั้งสามหลังนะ ซื้อไว้อะ ซื้อไว้ บ้านแถวภาคใต้ก็หลังนึง เอาไว้ไปพักผ่อน แล้วบ้านที่อยู่จังหวัดนางก็อันนึง แล้วก็มาซื้อที่ขอนแก่นไว้อันนึง แล้วทีเนี้ยก็ซื้อที่ซื้อทางอะไรไว้เยอะ แล้วทีนี้พอผู้ชายน่ะเกษียณ ผู้ชายก็เลยอยากให้นางไปอยู่ด้วย เกษียณก็คือวางมือให้ลูกทำแล้ว นางตั้งแต่คบกันมา นางเคยไปเที่ยวผัว เคยไปอยู่ประเทศผัวก็คือครั้งเดียว เพราะว่านางเป็นห่วงลูกสาวนาง คือเพื่อนของยายแอร์นี่ เพื่อนข้อยนี่ เพิ่นเป็นห่วงลูกสาวเพิ่น เพิ่นไม่อยากทิ้งลูก ทีเนี้ย แต่คือถ้าผู้ชายเนี่ย คือถ้าผู้หญิงอะจะไปอยู่ คือนางนี่ เพื่อนยายแอน คือนางจะไปอยู่นู่นเลย ผู้ชายยินดีนะ ผู้ชายยินดี คือเอาลูกไปเรียนนู่นก็ได้ แต่ว่าลูกสาวน่ะไม่อยากไป เพราะว่ามันติดเพื่อน มันติดเพื่อน มันติดเพื่อนมันไม่อยากไปมันอยากเรียนที่นี่มันไม่อยากไปอยู่เมืองนอก นางพูดกับลูกยังไงลูกก็ไม่ไปแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่า ตอนที่กับสามีก็คือถามเพื่อนอยู่ว่าเล่าได้ไหมมันก็บอกเล่าได้ถามอยู่นะถามเพื่อนว่า เฮ้ยอันฉันเฮ็ดช่อง YouTube ฉันเฮ็ดช่องอันนี้ฉันเว้าเรื่องเธอได้บ่เว้าได้ อันแต่ว่าก็อย่าออกสื่อออกหยังเจ้าเว้าโลด เว้าเป็นก็แบบว่าเป็นเชิงแบบว่าเว้าให้กันฟังว่าแต่ว่าเจ้าอย่าออกสื่อข่อยก็เออก็บ่เป็นหยังจ้ะ ก็ประเทศก็บ่ต้องออกสื่อประเทศก็ได้หรือแต่เจ้าก็เลยแบบพูดว่าเออสแกนดิเนเวียค่ะแล้วทีนี้นางก็ห่วงลูกสาวนางก็ไม่อยากไปเนาะนางก็ไม่อยากไปอยู่ กับสามีว่างั้นเถอะแต่นางก็จดทะเบียนอะไรก็เรียบร้อยนะผู้ชายก็ซื้อที่ซื้อทางอะไรพอถึงวันหนึ่ง พอถึงทีนี้พอผู้ชายเกษียณน่ะนางก็จนผู้ชายเกษียณผู้ชายก็ให้เงินนางทุกเดือนน่ะ เดือนละ 35,000 35,000โดยแต่ไม่ทำงานก็ซื้อรถให้ขับคือ 35,000แล้วก็ใช้พอนางก็พอนะถ้าเวลาเป็นวันเกิดเป็นเทศกาลเลยผัวก็ให้อีกนะให้พิเศษอีกนะแล้วก็ แบบค่าทงค่าเทอมลูกอะไรเนี่ยผัวก็ให้นะสมมติประกันชีวิตประกันรถหมดเนี่ยผัวก็ส่งให้ต่างหากนะอันนั้นคือไม่เกี่ยวนะ อุ้ยใส่ทองหยองนี่เต็มตัวเลยนะตอนสมัยที่เจอนางนะนางเวลานางมาขอนแก่นก็จะเจอกันก็จะไปกินข้าวไปนี่กันเนาะเวลาเราจะจ่ายช่วยนางบอกโอ้ยบ่ต้องข่อยสิเลี้ยงเจ้าบ่เป็นหยังอะไรอย่างเงี้ยคือนางใจดีสปอร์ตนะเถอะ แล้วทีเนี้ย ก็ พอผู้ชายมาตอนช่วงหลังๆอ่ะผู้ชายมาหาผู้ชายก็เวลาผู้ชายมาหาน่ะผู้ชายพออายุเยอะเนาะพออายุเยอะมันก็แล้วแต่คนนะแต่ส่วนมากนะคะเขาก็เหมือนผู้ชายไทยนั่นแหละ อันนั้นมันก็คือแบบมันก็ใช้งานไม่ได้ แล้วปกติเขาว่า เขาจะชอบอาบน้ำด้วยกันแล้วทีนี้ ผู้ชายเนี่ยก็คือแบบก็เป็นคนชอบหยอกไอ้เพื่อนเราเนี่ยมันไม่ชอบหยอกนะไอ้เพื่อนเรามันเป็นคนที่อยู่นิ่งๆมันไม่ชอบหยอก เวลาอาบน้ำด้วยกันผู้ชายก็จะชอบมากอดลูบไล้ตัวมันก็คือมันก็แบบ คนเรา คือคนนึง อวัยวะมันไม่ทำงานแต่ อีกคนนึงมันยังนั่นอยู่มันก็คือแบบ พอช่วงหลังๆมามันก็ไม่อยากไปอาบน้ำกับผู้ชายเพราะว่ามาทำแบบเหมือนว่าเขามีอารมณ์แล้วคือผู้ชายก็ตอบสนองเขาไม่ได้อย่างนี้เขาก็เลยไม่อยากอาบน้ำด้วย แล้วเวลานอนเหมือนกันไอ้ผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้มันก็ชอบเอามือมาล้วงแล้วนี่มันไอ้ผู้หญิงแบบ ผู้หญิงประมาณถ้าเธอนอนกับฉันได้ฉันไม่ว่านะแต่เธอนอนไม่ได้ก็แค่กอดเฉยๆได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ไปมามันก็เลยกลายเป็นทะเลาะกัน มันบอกว่าซึ่งมันอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อนเราซึ่งมันอยู่คนเดียวมันไม่ได้ต้องการนะมันไม่ได้ต้องการแต่ว่า ถ้าผัวมาหาเนี่ยคือแบบคนเรามันนอนด้วยกันมันได้กลิ่นกันไง มันก็อยากมีแต่ว่าถ้านอนเฉยๆเนี่ยมันก็โอเคไม่ต้องมาลูบไล้มาอะไรมันโอเคนะมันว่ามันก็โอเค แต่ทีนี้ผู้ชายด้วยความที่เขาเป็นคนชอบหยอกเนาะเขาก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาก็จะจับบนจับล่างอะไรอย่างนี้ซึ่งผู้หญิงมันไม่ชอบมันก็เลยกลายเป็นแบบการทะเลาะกันการทะเลาะกันจากที่เวลาผู้ชายมาหานางมีความสุขตอนนี้ก็คือนางไม่มีความสุข นางไม่มีความสุข นางก็คือแบบถ้าเวลาผัวจะมานางก็จะแบบเฮ้ย สิมาเฮ็ดหยังวะ บ่ต้องมาดอกเงี้ยทีเนี้ย ผู้ชายก็เลยแบบว่าเฮ้ย เธอผิดปกตินะเธอมีใครไหมอย่างเงี้ยเธอมีใครไหมเธอผิดปกตินะ มันก็เป็นกลายเป็นทะเลาะกันกลายเป็นทะเลาะกัน เรื่องมันก็สะสมสะสมมาสะสมมาเรื่อยๆแล้วทีนี้ผู้ชายก็เลยบอกว่าเออ เธอฉันอยากให้เธอมาหาเธอมาหาฉันหน่อยมีแต่คนถามฉันว่า ไปไทยบ่อยๆไหนว่ามีเมียไทยแล้วทำไมไม่เคยเห็นผู้หญิงมาเลยสักทีอย่างเงี้ยค่ะมีแต่คนถามคนถาม นางก็ ไอ้เพื่อนเราเนี่ยมันก็ห่วงแต่ลูกนะ มันอยู่กับผู้ชายตั้งแต่ผู้ชายลูกมันอายุ9 ขวบ10 ขวบจนลูกมันเนี่ยจบปริญญาแล้วนะตอนเนี้ย มันก็ไม่ไปมันไปครั้งเดียวนั่นแหละ ตอนกลับมาก็คือผู้ชายก็ซื้อรถให้มันอะ ซื้อรถให้มันกับที่หนึ่งแปลงตอนไปอยู่เมืองนอกมา แล้วซึ่งแบบห่วงลูกนะมันห่วงมากอันนี้ก็ยังบอกมันอยู่ว่า เธอใครก็ห่วงลูกฉันก็มีลูกฉันก็ห่วงลูกฉันฉันก็ห่วงแต่ว่ามันก็ต้องไปมั่งเนาะไปอยู่สักเดือนนึงก็ยังดีก็ให้ยายให้อะไรมาอยู่ด้วยช่วงลูกปิดเทอมไงถ้าแบบ คือแบบจะเอาลูกไปด้วยลูกก็ไม่ไปนะ ลูกสาวนางนะไม่ยอมไปกับแม่ เคยแค่เป็นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เรา แต่ก่อนเคยถามเด็กเนาะคือเคยเจอกันทำไมหนูไม่อยากไปต่างประเทศเหรอไม่อยากไปทำไมไม่อยากไปเมืองนอกอะลูกไปเห็นจะไม่ได้ถ่ายรูปมาให้เพื่อนดูไงว่าเนี่ยฉันเคยไปแล้วนะฉันเคยไปแล้วนะประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยไปต่างประเทศใครๆเขาก็อยากนั่งเครื่องบินอยากไปขี่เครื่องบินทำไมหนูไม่อยากไป ก็บอกไม่หนูไม่อยากไป หนูไม่อยากไปหนูไม่ชอบเอ้า เราก็ไม่เข้าใจ แต่ลูกนางก็ไม่ได้ดื้อนะลูกนางก็ไม่ได้ดื้อ ไม่ได้ดื้อไม่ได้บอกยากอะไรนะลูกนางก็คือแบบดีดีเป็นเด็กที่ดีอะแต่ว่า ไม่อยากไป แล้วทีเนี้ย พอนั่นมาเนาะผัวก็ทำยังไงเมียก็ไม่ไปผัวก็มาด้วยแบบผัวก็มาผัวก็ยังมาหาเรื่อยๆอยู่ก็ยังโอเคมาหาเรื่อยแต่ว่าความสัมพันธ์มันเริ่มเป็นแบบว่า มันไม่เหมือนเดิมอะความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแล้วทีนี้นางก็เลยว่า เฮ้ย แม่นละเมียนข่อยนั่นแหม่พอโทรไปหาทีนี้พอนางเริ่มโทรไปหาน่ะนางรู้สึกว่าผัวนางจะมีคนอื่น ผัวนางจะมีคนอื่นเพราะว่า ผัวเนี่ยเริ่มแบบคุยน้อยลง ติดต่อยากขึ้น แล้วแบบว่าบางทีอะเงินก็คือแบบโอนช้า คือแบบโอนช้า แบบปกติสมมุติว่าเคยให้วันที่ 10อะเงินต้องเข้าแล้ว มันก็เริ่มเป็นวันที่ 15 วันที่ 18 อย่างเงี้ย พอถามไป ผัวก็บอกว่าเอ้ยฉันลืม ฉันลืม ฉันลืม เดี๋ยวฉันโอนให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยโอนให้อย่างเงี้ย นางว่าก็คือต้องให้ทวง ต้องให้ทวง ต้องคือมีการทวงตลอด เออ ก็คือก็ถึงจะได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือยายแอร์จะอัดเป็นไอ้นั่นนะคะ จะอัดแบบ 10 นาที เพราะว่าคนดูเขาจะได้ไม่เบื่อ เผื่อใครอยากไปดูนั่นนี่ เพราะว่าเราเคยดู YouTube คนอื่นแล้วแบบเราดูนานอะ มันขี้เกียจดู แล้วพอกลับมาดูใหม่เราก็จำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็จะอัดเป็น EP ไปนะคะ อันนี้จะเป็น EP ที่ชื่อว่า เป็น EP ที่ชื่อว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจผัวนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะต่อ EP 2 ให้ ตามนะคะ EP 2